สวัสดีครับ วันนี้ก็หลังหวยออกแล้วครับเนาะ หลังหวยออก วันนี้วันที่ 1 กันยายน ปี 68 นะครับ วันนี้ศึกใหญ่ศึกเงินแสนประกาศผลแล้วนะครับเนาะ มีใครถูกหวยรวยเงินก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะ ดีใจด้วยนะครับเนาะ สำหรับคนที่ถูกหวยรวยเงิน รัฐบาลไทยประกาศผลมาแล้วนะครับ ผลที่ออก 2 ตัวล่างก็ 31 นะครับ 3 ตัวบนก็คือ 356 นะครับ 56 ก็คืองวดที่แล้วนะครับเนาะ ออกตัวเดิมนะครับเนาะ แค่สลับหลัก 10 หลักหน่วยเท่านั้นเอง แน่นอนมากนะครับเนาะ อย่างกับฮานอยนะครับเนาะ ออกแต่ตัวเดิม งวดที่แล้วก็รัฐบาลไทยออก 865 นะครับ 3 ตัวนะครับเนาะ 865 งวดนี้ 3 ตัวบน 356 นะครับ ใครถูกหวยดีใจด้วยนะครับเนาะ ดีใจด้วย ถูกจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะ ขอให้ถูกเป็นพอนะครับ ส่วนบ่าวสารคามไม่ถูกนะครับเนาะ บ่าวสารคามไม่ถูกเลย ไม่มีโชคนะครับเนาะ บ่าวสารคามให้ไปเด่น 9 รอง 8 นะครับ ไม่ไกลเลยครับเนาะ เด่น 9 รอง 8 เสียดายนะครับเนาะ ตัวเด่นกลายเป็นตัวดับแทนครับเนาะ ไม่มาเลยนะครับเนาะ ห่างไกลความเจริญมาก ทั้ง 9 และ 8 นะครับเนาะ <coughs> เลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มา จับคู่ลำบากนะครับเนาะ ส่วนคนที่เข้าก็มีเซียนทวีนะครับ แน่นอนมากครับเนาะ สุดยอดมาก อย่างที่ผมเคยบอกครับเนาะ ใครยังไม่เคยถูกหวยรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ให้ตามเซียนทวีครับเนาะ ไม่เกิน 3 งวดครับ ถูกแน่ <coughs> ถูกแน่นอนนะครับเนาะ แต่ต้องซื้อทุกตัวนะครับเนาะ เซียนทวีให้หกคู่ ต้องซื้อทุกคู่นะครับเนาะ ไปกลับด้วย เซียนทวีให้แนวทาง ให้เลขตาราง 5 6 9 3 8 นะครับเนาะ เด่น 9 รอง 5 <coughs> ก็เข้าเต็มๆ นะครับเนาะ เซียนทวีจับคู่ให้ หลัก 5 53 56 58 นะครับ เข้า 56 ตรงๆ ครับเนาะ แต่เซียนทวีเน้นผิดตัวครับเนาะ เซียนทวีเน้นให้ที่หลัก 9 นะครับเนาะ ที่อย่างที่บอกแกเด่น 9 รอง 5 นะครับ หลัก 9 แกจับคู่ 93 95 96 นะเนาะ เน้นให้เลย <coughs> แต่พี่เขาออกหลัก 5 นะครับเนาะ 56 เต็มๆ ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ก็เป็นตัว 76 เต็มๆ ตรงๆ เลยนะครับเนาะ ไม่ใช่ตัวเน้น ยังไม่พอนะครับ เข้าชุด 3 ตัวอีกนะครับเนาะ 3 ตัวตรงครับ ไม่ใช่ 3 ตัวโต๊ด 3 ตัวตรงๆ เลย 3 ตัวตรงเซียนทวีจับคู่ให้ 395 396 แล้วก็ 356 นะครับ เต็มๆ เลย ใครตามเซียนทวีดีใจด้วยครับเนาะ ดีใจด้วย เข้า 3 ตัวตรงเลย แม่นมากครับเนาะเซียนทวี อย่างผมเคยบอกนะครับเนาะ ใครยังไม่เคยถูกหวยรัฐบาลไทย ตั้งแต่ปีที่แล้วข้ามมายันปีนี้จะสิ้นปีครับเนาะ ให้ตามเซียนทวีนะครับเนาะ ผิดก็ช่างมัน ตามต่อไม่เกิน 3 งวดครับเนาะ ใครยังไม่เคยถูกหวยรัฐบาลไทยอยากปลดล็อกนะครับ ซื้อตามเซียนทวีนะครับเนาะ หกคู่นี้ถูกแน่นอนครับเนาะ แต่อย่ามาซื้อทุกคู่นะเนาะ อย่าเลือกเอาคู่ใดคู่หนึ่งครับเนาะ ให้ซื้อทุกคู่ อย่าเลือกเอาเฉพาะคู่ถูกนะครับเนาะ ไปคู่ชอบนะครับเนาะ พูดผิด ให้เอาทุกคู่นะครับเนาะ แล้วก็กลับไปด้วยครับเนาะ บนล่างเต็มๆ นะเนาะ เต็มๆ ก็ดูคนอื่นมีใครถูกบ้างก็ไม่มีครับเนาะ ถูกเซียนทวีคนเดียวครับเนาะ วันนี้เซียนทวีคนเดียวเลย ส่วนคนอื่นลุงใจดีก็ให้เด่นบนล่างเด่น 7 รอง 5 นะครับเนาะ ก็เข้าที่ตัวรองคือ 5 นะครับ แต่จับคู่ไม่เข้าครับเนาะ เสียดาย ลุงจับคู่ให้ 57 59 51 นะครับ 57 59 51 เน้นที่ 57 51 นะครับเนาะ ไม่เข้านะครับเนาะ เข้าเสียดาย 59 แกนะครับเนาะ แกจับ 57 59 51 96 กลับหัวครับเนาะ ถ้าออก 59 ก็จะเต็มๆ ครับเนาะ 6 กลับหัว ก็เสียดายแทนนะครับเนาะ คุณนาว่ากันใหม่ครับเนาะ ว่ากันใหม่ มาที่หวยซองลับนะครับ หวยซองลับก็บนวิ่ง 6 แม่นมากครับเนาะ หวยซองลับจึงแม่นเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าเลขวิ่งครับเนาะ เลขวิ่งตัวเดียวเลยนะครับเนาะ แต่เสียดายจับคู่ให้ไม่เข้าครับเนาะ จับคู่แค่สองคู่เอง คือ 69 กับ 67 นะครับ ไม่เข้าครับเนาะ ส่วนชุดสามตัวก็ 769 แม่นมากครับเนาะ เลขวิ่ง ไม่ให้มาลงหลายงวดก็ยังเข้าเหมือนเดิมครับเนาะ เลขวิ่งเลขเด่นนะครับเนาะ ส่วนล่างไม่มีครับเนาะ ส่วนล่างเด่น 5 เด่น 4 นะครับ จับคู่ก็ 24 04 ครับเนาะ ไม่เข้านะครับเนาะ เลขเด่นก็ไม่มา พี่เขาออก 1331 ครับเนาะ ไม่สัญจรวันนี้ ฝ่าสัญจรไม่ได้เนาะ แต่เซียนทวีผ่านได้คนเดียวนะครับเนาะ ก็อาจารย์ทองก็ไม่เข้านะครับเนาะ อาจารย์ทองให้มาบนล่างเด่น 4 รอง 8 ก็ไม่เข้าครับเนาะ เลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มา จับคู่ก็ลำบากนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับเนาะ จับคู่ลำบาก แล้วก็มาที่เซียนใจดีนะครับ เซียนใจดีก็ไม่เข้านะครับเนาะ บนล่างแค่เด่น 7 รอง 9 ไม่มาครับเนาะ เลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มา จับคู่ก็ลำบากก็อย่างที่บอกครับเนาะ เลขเด่นเลขตั้งหลักเป็นพระเอกนะครับเนาะ ใครมีเลขเด่นเลขตั้งหลักดีๆ โอกาสถูกหวยมีสูงครับเนาะ ก็มาที่ พี่ชายใจดีนะครับ พี่ชายใจดี งวดที่แล้ว 65 เต็มๆ เนาะ เที่ยวนี้ไม่คิดไม่ฝันว่าจะออกตัวเดิมนะครับเนาะ พี่ชายใจดีให้เด่น 9 รอง 7 นะครับ จับคู่ก็ไม่เข้านะครับเนาะ แกให้ 49 59 47 57 นะครับ แกเน้นที่ 49 59 นะครับ พี่ชายใจดี เสียดายแทนแกครับเนาะ ก็ 5 ไอ้ 6 กลับหัวอีกแล้วเนาะ 6 ไม่เชื่องครับเนาะ 6 ไม่เชื่อง ไอ้ 9 ไม่เชื่อง พูดผิด เป็น 56 เฉยเลย ให้ 59 ออก 56 ครับเนาะ 6 กลับหัว เสียดายแทนนะครับเนาะ เสียดายแทน พี่ชายใจดีครับเนาะ ส่วนล่างนะครับ ล่างแกให้เด่น 5 รอง 4 เสียดายแทนอีกเหมือนเดิมครับเนาะ ถ้าเด่น 5 รอง 3 เราเต็มๆ นะครับ แกจับคู่ให้เด่น 5 รอง 4 จับคู่ 25 04 15 14 นะครับเนาะ ถ้าเด่น 5 รอง 3 น่าจะเต็มๆ นะครับเนาะ จับคู่ 15 13 แน่นอน ดูจากวางตัวเลขนะครับ ก็พี่ชายใจดีก็ไม่เข้านะครับเนาะ ก็ไม่เข้า มาที่ลุงอ้วนครับเนาะ ลุงอ้วนก็ไม่เข้าครับเนาะ ลุงอ้วน งวดนี้หลุดนะครับเนาะ แกให้เด่นบนล่าง ซื้อให้ติด 3 ตัวนี้ไว้เนาะ คือ 482 482 ครับเนาะ ไม่มีนะครับเนาะ ไม่เข้านะเนาะ หลุดครับงวดนี้ 4 ไม่มาครับเนาะ 8 ก็ไม่มา 2 ก็ไม่มานะครับเนาะ งวดนี้หลุด ลุงอ้วน 11 งวดครับเนาะ ที่ผ่านมา 11 งวด หลุด 2 งวดครับเนาะ หลุด 2 งวด สถิติเดินดีครับเนาะ เดินดี งวดหน้าไม่รอดแน่นอนครับเนาะ งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ก็สำหรับดี ก็แสดงความดีใจอีกครั้งหนึ่งครับเนาะ สำหรับคนที่ถูกหวยรวยเงิน ถูกกับใครก็แล้วแต่นะครับเนาะ งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะทุกคน เฮงๆ รวยๆ เจอกันคลิปหน้าครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ